โดนทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะลงเยอะนะ
พบศัตรูแล้ว
จี้ได้ เขาถึงกว่าเราอีก ไหนปืนอ่ะปืน อ๋อ เห็นอยู่อีกตัววะ
Double kill.
เยอะเยอะนะฝั่งนั้นก็เยอะนะ
พี่ช่วยได้ไหมพี่ เสียดาย
ตอนลงขึ้นเท้านะลง
อ้าวดาวคู่ เปิดตาพี่หน่อย
ช่วยด้วย
ดาวคู่ครับ
ไว้กำลังไป
บ้านนี่ปะ
พบศัตรูแล้ว skill cooldown อยู่ ขอบคุณนะ
เฮ้ยมายังไงอ่ะ ไม่ทัน สวยสวยสวย
Double kill.
บนบ้านมีตัวหนึ่ง เอาเหรียญมาเอิร์ธจะชุบลุงเอิร์ธทิ้งเหรียญหน่อย
ขอบคุณนะ
ใครอยู่ข้างๆทิ้งเหรียญหน่อย
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
อืม
หวัดดีครับ คุณอ้ำหวัดดีครับ อ้ำอะไรครับเนี่ย
เอ็ม โฟ สามนะตรงนี้ เอ็ม โฟ สามนะใครยาวมา
โอแซ
ไปตรงนั้น
โอ้พระเจ้าจอร์จโหเยอะครับเยอะคิวฟรีก่อน คิวฟรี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  ดีตามได้นะมีหลายตัวเลย เล่นครับเล่นครับโน โนแซดเล่นครับเล่นครับ แต่ตอนนี้ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ช่วงนี้คนดูแบกครับคนดูแบก ต้องเอาต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว
ตัวตัวไอบอลทานยาอยู่พี่ ตัวตัวไอบอลทานยาอยู่
เหลือเหลือเหลือตัวหนึ่งว่าหลังไอ้บออะ
ดาวดาวดาว
ยังไม่เห็นตัวนะ อะไรวะ
มันยิงทะลุไอ้วอลต้องชาร์จมัน มาแล้วครับมาแล้วมาเติมแล้วเติมแล้วเติมแล้ว อย่าบอกว่าหนีนะ
หลังบ้านลุงหลังบ้าน
โอเคมาแล้วนะ เห็นแล้วเสื้อขาว โถมดิครับ
สวย
ตุ้ยเข้าไปตุ้ยเข้าไป
เขาเล่นสไนปะเขาเล่นอะไร เขาเล่นปืนนี้ ปืน เอ็ม สองสี่ เขาเล่นได้ไงวะ
เจี๊ยบ พวกสไนต้องเล่น combo กับพวกทะลุไอวอลอย่างดี damage มันเยอะเลยพวกนี้ โนเซตสวัสดีจ้าโนเซต
พบศัตรูแล้ว ไปตรงนั้น
ถ้ายิงผมอยากเก็บด้วยนะ
ตรงมาร์คมีคน เดี๋ยวไปเอาเองเดี๋ยวไปเอาเอง
มาดิ ตรงตู้มีนะตรงตู้ตรงตู้น่าจะอยู่ตรงตู้รอเกิด ตรงตู้เลยตรงตู้เลยกำลังวิ่งออกไปหาลุง
ตาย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 
ตึงจัด มีไหมมีสวย
ว่าจะว่าจะยิงเจ็บแล้วนะก็เลยแบบ จะเอาสักเม็ดสองเม็ด
ดีแล้วมันเจ็บหนักก็ดีแล้ว
นะ
ใครใครยิงมาอีกวะ
ไปแล้วจ้ะเข้าวงก่อนแล้วจ้ะ
ยาวสามเนาะ
บนซ้ายซ้ายมือเข้าลง
ซ้ายมือเข้าเหรอ
แหลกมากเลย
โคตรเจ็บเลย
แหลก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 
นี่วอลแข็งเลยนะ
สู้ครับสู้ครับสู้ครับสู้สู้กันต่อไป ลุงดักวงแล้วเนี่ย รอแค่เห็นรอแค่เห็นตัวตอนนี้
ดาววงดาววง
ตรงไหนยิงวะเก็บเสียง
เชี่ยเกาะหายเลย
เขาอยู่เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหน
พบศัตรูแล้ว
ตรงนั้นตรงนั้นพี่ตรงนั้น ไว้ เอาผมไปเก็บของเลยพี่แล้วผมเก็บของผมนะ
ไปตรงวางประตูวาร์ปแล้ว
ดาวแล้วลงดาวแล้วดาวแล้ว ลงไม่ได้นะตรงนั้นน่ะ จะดันเหรอ ผมว่าไม่ดันดีกว่าผมว่าอยู่ตรงนี้ ยังไงเขาก็ต้องวิ่งมาให้เรา ยิงยังไงเขาก็ต้องวิ่งมาให้เรายิงอะลง
เล่นด้วยได้ไหมครับเปิดเลขห้องอยู่ครับเปิดเลขห้องอยู่แต่น่าจะเต็มก่อนนะครับ
ลงตู้เต็มไว้นะลง
ตู้ไม่เจอเลยอยู่กับลุงไม่มีเลย
ผมว่านตู้ชุบอะ บ้านตู้ชุบตรงเพื่อนอะเยอะเลย
ช่วยด้วย
โอ้มาดิ
ไม่ทำผิด
คิว cooldown อยู่
โอ้โหโดน
รวม มันช้าต่อ ชุบตัว
Killing spree.
ตกใจหมดตกใจหมดตกใจหมด
เต็มเลย
Killing spree.
วางประตูวาร์ปแล้ว
แปลกมาก
คือคือ
ขอบคุณนะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์บูย่าให้ดึงได้
มีคนมีคนมีคน
ตัวมีตัวมีตัว
ด้านใน โอ้ยไปตู้ชุบอย่างเดียวเลย
ลงมาลุมลงมาลุมมาช่วยลุงหน่อยช่วยลุงหน่อย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
อยู่ข้างในหมดใช่ไหม
สวย
ขยับออกหน่อยขยับออกหน่อย ออกมาลุงออกมาลุง จ่อให้จ่อให้
จอจอย เออ ดาว ขึ้นใหม่
โอ้ผมโดนขวาตรงนี้
โดน
สามอ่ะ
แหลกจัดเลย โคตรแหลกอะ